มึง
ว่า
เอาดีๆแอบคิดถึงการไปเที่ยวเมืองนอกเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
ตั้งแต่มีโควิดอ่ะก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอ่ะ
อืมสิเป็น feel แบบถ่ายรูปตามเมืองต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วแบบหาของที่อร่อยอร่อยอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช
แต่ก็อย่างว่านะมึงทุกวันเนี้ยแค่ในประเทศยังเดินทางลำบากเลย
ยากสิ
พูดถึงของกินแล้วก็หิวว่ะ
อยู่เหมือนกัน
อ่ะแม
อ่ะนี่ไงมา
โอ้ยมาไว
่
แล้ว
มากตายยากมาก
เออ
ขอโทษที่ทำให้รอนานนะคะพอดีไปแวะเซเว่นมา
เขาซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
เยอะมาก
อยากกินขนมสงสัยแพ้ท้องอ่ะแม่
หล่อนไม่ได้ท้องค่ะหล่อนแค่อ้วน
อ่ะทุกคนค่ะมีคนบูลลี่
บูลลี่ อุ้ย หยิบขนมมาดิ
ไหนมาสิอะไรกินบ้างเนี่ย
อุ้ยเยอะแยะเลยแม่
เอ้าเลไม่รสออกมาแล้วเหรอ
ใช่แม่พอดีหนูเห็นมีอยู่3รสก็เลยซื้อมาแม่ลองแกะเลยแกะเลย
กลิ่นปูยักษ์ผัดซอส XO ชื่อเวอร์จังวะ โอ๊ย เดินมาทั้งวันละท้องเริ่มร้องละไปหาอะไรกินดีกว่า
ทานอะไรก่อนไหมครับ
ขอบคุณค่ะ เอานี้ดีกว่าปูยักษ์ผัดซอส XO
เฮ้ยแกอะไรขนาดนั้นน่ะ
อ๋อ
โอ๊ย
ก็เลยกลิ่นปูยักษ์ผัดซอส XO เนี่ยจะว่าไป ซอส XO นี่ชัดมากเลยนะโอ้
หรอ
แล้วยิ่งมารวมกับมันฝรั่งเลยเนี่ยเวอร์มากทำให้นึกถึงบรรยากาศตอนที่ไปมงก๊กตอนฉันไม่มีรักอยู่ที่นั่นเลยอ่ะ
คิดถึงผู้ชายละสิ
แม่เบาๆอ่ะ
ไหนลองมาลองรสกุ้งคั่วพริกเกลือบ้างสิ
เออดิ
ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเหมือนที่หล่อนมันจะแรงมันจะเวอร์เหมือนที่หล่อนพูดไหม
อ่ะลองสิ
นี่ห่าวจ้าจ้าห่าวสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่จีราวะเฮงเฮงเฮงทัวร์ค่ะอาตามมาไหลไหลไหล
โห นี่เรื่องเมืองจีน โอ้ Oh my god ว้าว
ตามมาตามมาไหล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 และนี่คือร้านกุ้งคั่วพริกเกลือที่โด่งดังในย่านเฉินตู
โอ้ยแม่
อะไรขนาดนั้นน่ะ
แหมก็เลรสกุ้งคั่วพริกเกลือ ทั้งหอมกลิ่นพริกเกลือเนี้ยชัดมากเลยอ่ะ อร่อย ทำให้ฉันน่ะนึกถึงบรรยากาศสนุกๆตอนฉันเป็นมัคคุเทศก์สาวที่นู่นเลยอะแก กลับมาเลยจ้าตอนสาว
พวกพี่เล่นใหญ่มาขนาดนี้ถ้าหนูไม่เล่นก็คงไม่ได้ เลรสลาบแซ่บนัว
โอ้ย
ยังเล่นใหญ่มา
ก็พวกกูตื่นเต้นเนี่ยดูว่ามึงจะว้าเป็นอะไร
ก็เลยอะเนาะเล่นใหญ่ตลอดหนูอะเบา
งานนี้มันอร่อยจริงๆเลยเนาะ
แม่ดนตรีขึ้นแล้ว
เออไปดูกันดีกว่า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุบุตรทุกคนค่ะ ขอต้อนรับสู่หมอลำคณะ Powerpuff GAY พาเพลินค่ะมื้อนี้จะพาสุภูทุกคนไปลำเพลินแบบแตกแตกแสนแสนๆเด้อจ้า
เว้ยเป็นแป้นะ
พวกพี่ทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อ วันนี้ไงเลรสลาบแซ่บนัวนี่ไงแซ่บจี๊ดที่กลมกล่อมที่หอมแบบกลิ่นข้าวคั่วแบบเป็นเอกลักษณ์ทางภาคอีสานไงแม่ลองชิมดูดิ
มาลองสิ
มาลองเลย
นี่อยากรู้ไหมว่าทำไมพวกพี่ถึงสนุกกันขนาดนี้ ก็ลองกินเลยดูดิเต้
กินเท
เที่ยวทิพย์สนุกเหมือนได้ไปต่างประเทศเลยจริงๆนะ ขอบคุณนะเด็กๆลองชิมหน่อยนี่ไปเลย
ไม่